Audio Jungle.
สวัสดีคลิปสวัสดีครับผมตูดวันนะครับ และวันนี้ผมอยู่กับ FBI เวอร์ชัน G19 จากค่าย Kuzey เป็น Blank Firing กันนะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ ภายในกล่องก็จะมีในส่วนของตัวปืน แล้วก็พิเศษก็คือจะมีในส่วนของ Patch FBI มาให้นะครับผมแล้วก็ Marking ที่อยู่บริเวณด้านข้างของตัวปืนก็จะเป็น Marking FBI มาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมแพลตฟอร์มเดิมของรุ่นนี้ก็คือเจ้าตัว Kuzey G19 นะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราจะมายิงทดสอบเจ้าตัว FBI เวอร์ชันของ Kuzey G19 กันดูนะครับ Reload นะครับผม โอเค
1 2 3 4 5
นะครับแม็กของ Kuzey G19 ก็ใส่ลูกกระสุนง่ายนะครับ ถือว่าใส่ไม่ยากนะ โอเค เราจะทำการทดสอบกันดูที่ 5 ช็อตก่อนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Kuzey G19 นะครับ ทดสอบ แน่นสถานเช่นเดิมนะครับผมสำหรับเจ้าตัว FBI เวอร์ชัน Kuzey G19 นะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยลงตัวแล้วก็ที่สำคัญคือมันมาพร้อม pad ที่มีตีนตุ๊กแกสามารถที่จะแปะได้เลยด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอลองเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะแนะนำ trick เล็กๆสำหรับการ save ในส่วนของตัวลิ้นแม็กว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9
10 นัดเลยนะครับผม ว้าว สำหรับ การเก็บปืนอย่างที่บอกนะครับ ก็คือปลดแม็กนะครับลด hammer นี่ก็เป็นวิธีการเก็บปืนนะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะช่วย save ในส่วนของตัว ลิ้นแม็กของตัว Kuzey G19 ตัว FBI version ก็คือเวลาที่เราขึ้นในส่วนของสไลด์แล้ว นะครับ สมมุติว่าเรายิงแล้วนะครับ ลูกกระสุนหมดนะครับยิงแล้วลูกกระสุนหมด วิธีที่เราจะช่วย save ก็คือแทนที่เราจะกดในส่วนของคันลดสไลด์ลงทันทีเนี่ยเจ้าตัวลิ้นแม็กบางทีมันอาจจะสึกเร็วได้ในตอนที่กระสุนหมดนะครับวิธีการก็คือช่วยโดยการดึงสไลด์ถอยหลังมานี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูตอนที่ยิงกระสุนหมดนะครับโอเคมาชมกันนะครับ ทดสอบ 10 นัด FBI เวอร์ชัน Kuzey G19 ดังนี้บ้างนะครับ ยิงดีไม่มีสะดุดนะครับผมก็ถ้าเราจะลดในส่วนของสไลด์นะครับแล้วก็อาจจะช่วยโดยการดึงสไลด์กลับแล้วก็กด นะครับคันลดสไลด์ลงนะครับแล้วก็ปลดสไลด์กลับเข้าไป นะครับ ปลด magazine นะครับเคลียร์สไลด์ นะครับ save ปืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นของ Kuzey ก็คือ Blank Firing Gun หรือว่าปืนเสียงเปล่านะปืนเสียงเปล่าก็คือปืนที่ยิงไปแล้วมันมีแค่เสียงกับแสงนะไม่มีอะไรออกไปกระสุนที่ใช้ก็จะเป็นกระสุน แบลงค์กัน หรือว่า canal นั่นเองนะครับผม คลิปนี้พามาเปิดตัวในส่วนของ FBI เวอร์ชัน Kuzey G19 ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ